หนึ่งอ่ะ
มีความรักได้หรือยัง
ใช่
โอ้โหยุพินไม่ต้องห่วงเลยตอนเนี้ยมีความรักได้แล้วจะมีสักกี่คนก็มีได้
ฉันมีผัวได้แล้วใช่ไหม
เอาเอาเอาเป็นแฟนดีกว่าไหม
ใช่ใช่ไหม นั่นแหละนั่นแหละฉันเป็นคนบ้านนอกฉันพูดภาษาบ้านนอกเขาพูดกันแบบนี้นี่แหละฉันมีผัวได้แล้วใช่ไหม
ไอ้เนี่ยมันก็มีได้
จริงนะ
ใช่
คือว่าฉัน
ไปแอบรักผู้ชายที่ไหนเขาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ก็แอบรักนะสิ
แต่งตัวสวยทุกวันเลย
ฉันบอกตรงๆเลยนะ
จ้ะ
ว่าฉันยุพินเนี่ยรักพี่อยากได้พี่มาเป็นผัวฉันจ้ะ
รักพี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ ทำไมอ่ะ
นี่เป็นผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ย
ก็ผู้หญิงนะสิฉันเป็นผู้หญิงยุคใหม่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงยุคใหม่ก็ทำกันแบบนี้เหรอ
ทำไมอ่ะพี่แผนทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
อยากได้เป็นผัวเลยเหรอ
ใช่
ป่ะงั้นไปเลย
ไอ้ ฉันก็นึกว่าจะปฏิเสธ
<laughs> ก็ในเมื่อเธอกล้ามาฉันก็กล้าไป
น่ารักอ่ะ
แต่ถ้าเป็นในเรื่องแล้วไม่ได้
น่ารักอ่ะ
พี่บอกตรงๆว่าสี่ห้องหัวใจของพี่ ไม่สามารถจะรักเจ้าได้ เพราะว่าพี่รักได้เพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือสโหน กลับไปซะ หมดสิทธิ์ดวงเก้าเท่านั้นวันนี้
มีอะไรไม่เหมือนดวงเก้าบ้างไงฮะ
เธอไม่มีสิทธิ์ ก็ไม่รู้สิ
น่ารักอ่ะ
จริงเหรอ
น่ารักอ่ะ
เขินเลยอ่ะพูดอย่างนี้นะ
น่ารักอ่ะ
อย่าพูดอย่างนี้นะ
น่ารักอ่ะ
อือหือ
ก็แสนดีและจะจนอย่างนั้นอย่างเงี้ยไม่ให้ฉันน่ารักได้ยังไง
ทำแบบนี้อีกแล้ว
ตัวไม่ช้ำน้ำไม่กระชอกน่ารักออกบอกแบบไม่อาย
อย่ามาทำแบบนี้นะ
พออันไหนก็ให้อันนั้นไม่เคยจะสรรหามาให้คนอื่นคบเราอ้อนเอารำไปสู้คน
เอาละไม่ชอบไง พี่บอกว่าไม่ชอบ
ไม่ได้น่ารักอ่ะ
จริงเหรอ
น่ารักอ่ะ
ชมอีกทีสิ
น่ารักอ่ะ
อ่ะไปเลย
น่ารักอ่ะ
งั้นไปเลย
เข้าผาไปซื้อมือถือให้แบตเตอรี่ดุงไม่โดยไม่เกี่ยงราคาสร้างจีจีเน็ตไอโมบายไอพอดพอแล้วทุกอย่างสุดยอดยอดสุดสื่อสดนะ
พอเหรอ หยุดตรงนี้นะ
ซื้อเงินสดเงินส
ยุพินกลับไปดีกว่าพี่ไม่ชอบเลย
ด อีโฟนอินโฟนสมาร์ทโฟนไอโฟนเขาบอกให้คนน่ะเอาไปให้หมดนะโน้ตฟงโน้ตบุ๊กห้องทันยุคทันเทรนสิ่งในจำเป็นไม่เคว้นไปให้หมดขาไปขาโทรขาชั่วโมงดีๆไม่ต้อง
ถ้าสโหนไม่เห็นเข้าทำไงเนี่ย กลับไป โอ้ ดูสิเนี่ย
worry ให้ เอทีเอ็มไว้ก่อน
ใครมี ใครไม่เคยเห็นผู้หญิงหน้าด้านขนาดนี้บ้าง
หยุดนะ น่ารักอ่ะ
น่ารักไหม
น่ารักอ่ะ
น่ารักมากเหรอถ้าน่ารักใช่ไม่ได้
น่ารักอ่ะ พี่แผน
หน้าไม่อายเป็นผู้หญิงไม่รักนวลสงวนตัวแบบนี้ ผู้ชายที่ไหนเขาอยากจะได้
น้องกรพาแฟนพระเอกซุปตา รับรักรักที่มาได้ไหม
ก็อยากจะรับอยู่หรอกนะ
นิดนึงนะทำเป็นเล่นตัว
โอ้
ตัวเล็กไม่ มีสิ่งที่ใหญ่
เอาดูซะ พยายามดูให้มันใหญ่ด้วย
ไหนวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เราก็พูดประชดดูซะจริงๆอีก
เดี๋ยวนี้โคโยตี้เนี่ยเขานมนูนขนาดนี้ นี่เธอ
ไอ้ทำไมพูดแบบนี้เดี๋ยว
เสียสายตาเสียสายตา
พ่อเบิ้มพ่อเบิ้มดวงเก้าขอเบิกตังค์ไปทำนมหน่อยแล้ว เขาพูดอย่างเงี้ย
ไม่เห็นมีเลย
ตัวเล็กไม่หญิง มีสิ่งที่ใหญ่ รับรองว่าไม่ได้โม
อวดสรรพคุณอย่างเลยนะ
แตงโมลูกใหญ่ หาที่ไหนก็ยาก รับรองอร่อยมากมากแตงโม
มากๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ฝุดๆอ่ะ
จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้เลย
อย่าบ่นเสียดายนะ
อย่ามายั่วยุเรานี้อายุยังเยาว์
ยังเยาว์อีกเหรอ สาบานเอาบัตรประชาชนมาดูสิ
นี่ดูหน้าออกจะเด็ก
ปาไปสามสิบกว่าแล้ว
ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้ยังเด็กอยู่รู้หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ ไม่ต้องมาพูดเลยอายุไม่เกี่ยวเป็นแค่ตัวเลข
อย่ามายั่วยุเรานี้อายุยังเยาว์
ทำไม
อย่ามายั่วเย้านะแม่ยิง
รอก็ไม่มีผัวสิ
อย่ามาคึกคักบอกรักจริง ใช่พี่จะยิงโยกโย
ทำไมอ่ะ
ใช่พี่ จะยิงโยกโย
ยิงนักเหรอ
โห แม่แตงโม
ทำไมอ่ะ
ไส้ลง พี่ไม่ อยากชม อย่าชง
พี่แพน
ไส้ไม่มีแบบนี้ไม่ไหวรับไม่ได้
ฉันรักพี่นะ ฉันรักพี่
ยุพิน
อ่ะ
พี่ยื่นคำขาดณตรงนี้เลยก็แล้วกัน
ทำไมอ่ะ
พี่รักเจ้าไม่ได้ พี่รักได้เพียงคนเดียวก็คือสโหนเท่านั้น
แต่ฉันรักพี่
กลับไปซะพี่ไม่ต้องการ
เดี๋ยวฉันไม่กลับ
อย่ามาเซาซี
ฉันก็ไม่กลับไงล่ะ
พี่บอกว่าอย่ามาเซาซี
ฉันไม่กลับไง
พี่บอกให้กลับไปยังไงเล่า